วันนี้เราจะนำพาทุกคนนะคะมาดูแล้วก็ ชมสวน แต่สวนที่เราที่ว่าเลยก็คือสวนยางพาราของลูกค้านะคะ แปลงนี้เป็นแปลงของพี่นาดีศรีมณี นะคะ อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเรานี่เองค่ะ แปลงของพี่แกนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาสักระยะหนึ่ง ถามว่าสักระยะหนึ่งไหมไม่นะคะ ก็คือประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะคะ ปัญหาของแกที่เจอจริง ๆ แล้วไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเยอะมากเท่าไหร่ เพราะการจัดการดูแลสวนของแกดีมากๆเลย นะดูแปลงของแกนะคะ สะอาดเรียบร้อยมาก มีการตัดหญ้าแล้วก็ดูแลหญ้า เป็นประจำนะคะ โดยที่ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะคะ แปลงสะอาดมากมายสะอาดมากเลยค่ะ ลักษณะต้นยางของแก เรื่องของยางตายนึ่งนะคะ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะมีบ้างนะคะ บางส่วนเท่านั้น แต่ด้วยการที่แกจัดการสวนแล้วก็ดูแลสวนดีมาก ทำให้ไม่ค่อยเจอปัญหาเหล่านี้มาก แต่พอมาใส่ผลิตภัณฑ์ทำให้ ยิ่งเพิ่มผลผลิตได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็มีบางต้นนะคะที่เป็นยางตายนึ่งนะคะ แกก็บอกกับเราเองเลยว่า แก้ปัญหาได้ออกเกือบทุกต้นแล้ว นะคะ แปลงนี้นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยได้ดี เดี๋ยวมาดูนะคะว่า กรีดนะคะ น้ำยางที่เราเห็นกำลังกรีดได้หนึ่งมีดนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงฝนตกชุกหน่อย นะคะ บางต้นก็ เริ่มเต็มแล้วนะคะ ไหลออกเยอะมาก นะ เต็มทุก ต้นเลยนะคะ การดูแลต้นนะคะ ก็จะดีมากๆเลย มาพาชมนะคะ ดูแลเรียบร้อยดีมากๆเลย ตามที่เราเคยลงเยี่ยมชมสวนนะคะ เราก็จะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่ที่ดูแลสวนได้ดีมากๆ เดี๋ยวมาดูเรื่องดิน ของพี่เขานะคะ ดินจะดีมาก ทำความสะอาดสวนได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีไส้เดือน เต็มเลยค่ะ เยอะมาก ส่วนนี้ที่เราเคยถ่ายทำ2 ปีที่แล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาดูใหม่ นะคะ ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดู เกษตรสวนผสมของพี่แกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตาม ถนน ที่เราไป นะคะ มาดูนะคะ ด้านข้างๆนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ ตรงมุมนี้ที่เรามาดูก็คือเป็นสวนยางพารา นะคะ อันนี้ของพี่แกนะคะ พื้นที่กว้างมากนะคะ แต่แกแบ่งโซนในการทำเกษตร ก็จะมี พืชหลากหลาย แล้วก็ ทำแบบผสมผสาน มาดูเพิ่มเติม นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือปาล์ม ก่อนหน้านี้นะคะที่เรามา ก็จะ แล้งมากๆเลยนะคะแกตอนแรกแกก็คงแกจะตัดสินใจคือตัดทิ้งแล้ว นะแต่พอมาเห็นผลผลิตณตอนนี้คือคงไม่ตัดแล้วใช่ไหมคะ แกบอกว่าผลผลิตก็ได้เก็บ สลับวนไปกับยางพารา นะคะทำแบบสวนผสม และสิ่งที่สำคัญที่เราเห็นก็คือในบ่อนี้จะมีปลานะคะ ที่ แก ได้ขายตลอดเลย ทั้งฤดูแล้วได้ทานด้วย นะ แปลงสะอาดสวยงามมาก เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบนอกกันเลยนะคะ มาดู นะ อันนี้ภายในข้างในเราอาจจะยังไม่ได้เดินเข้าไปนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ย ไม่พร้อมลุยเพราะใส่รองเท้า ไม่พร้อมลุยเลยค่ะในดูรองเท้า แต่เราเดินตรงชมตรงรอบนอกไปก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาเข้ามุดเข้าไปชมสวนข้างใน นะให้ดูก่อนนะคะ แต่สวนแกสะอาดมากเลย นะดูแลดี นะพาไปชมบรรยากาศภายในนิดนึงข้างในที่เรามองเห็นข้างในนะคะก็จะเป็นปาล์มทั้งหมดเลย นะคะ ก็จะมีปลูกพืชแซมขึ้นมาบ้างนะคะ ไปด้านลึกข้างในเลยก็จะเป็น สวนทุเรียนนะคะแล้วก็ปลูกกล้วยนะคะด้านใน เดินดู ที่เราเห็น นี่บรรยากาศภาพรวมทั้งหมดนะคะ เป็นสวนที่สะอาดมากๆเลยนะคะ สวนของพี่นาดีฟาร์มนะคะถ้าเราสนใจอยากมาดูตัวอย่างของสวนก็พิมพ์หรือ search ข้อมูลนะคะนาดีฟาร์มนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาขอคำแนะนำจากพี่แกได้เลยนะคะสามารถทำเกษตรสวนผสมได้เลยนะคะอันนี้อย่างที่เราเห็นก็คือ บ่อปลานะคะที่เลี้ยงปลาไปด้วยนะคะ ข้างในที่เราเห็น สวยงาม เป็นตัวอย่างสวนที่ดีมากๆเลยค่ะ มาดูตรงบ่อปลานะคะ น้ำใสเลยนะคะ ทำแบบสวนผสม โอเคค่ะถ้าใครสนใจก็เข้ามาสอบถามพี่แกได้เลยนะคะลูกพันธุ์ปลา ก็มีจำหน่ายเช่นกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ